ได yeah, ้คุณลบนู่ใบบุงหหมดเลยนะพรกลัวก็ัลูกเลัว่กเด็กเกลัวกันลกเ่ะพเอกเย็กเด็กเด็กเด็กกเดกกเด็กกเด็ด็นเด็รเด็กเกเด็เก็กเด็รูดเดเฮียเด็กเด ีี่่วาแล้วนั่นคือคนที่เชื่อมช้าที่สุดในห้องเนอสุดยอดมึงกำลังดีเลยกูเอาลงไม่สินะเว้ยเอาลงอยู่รัวพีเนี่ยกูพูดจริงมึงไม่ไม่ไม่มึงเดี๋ยวมึงทำให้คลิปเสียเย็ดแม่ไปไกลๆดิไปไกลๆมึงไอ้ดำ เล่นอะไรนะเบลิก็ไม่เล่นนะือนกูเอาลงจริงน้เว้ยกูใช้จิอะไรกูใช้จิตใจอะไรอะไรกูเียนโทนกูเว้ยกูไม่ได้ทำอะไรมากคนนี้คือเฮี้ยที่สุดเลยยอมมาอะไรหรอข้ามอนเลยเกดยอดเอ๊ะ นี่คือสลิดมากเลยงถายาวคุณถ่ายทำจริงเนี่ยแม่งน่าจะให้ได้ประมาณสองัทีเฮ้ยคนถายช่มายช่วิงไอมึงนี่ไปต้องเลยกูพอ